ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้อาโมริมทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจะเริ่มคุมผีซ้อมในช่วงวันจันทร์นี้ โดยการนี้ด้านของบริเวณอาโมริมกุนซือของแมนยูนั้นเยี่ยมชมสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบเต็มความจุเต็มความอิ่มนะฮะก่อนจะเริ่มคุมทีมซ้อมในช่วงต้นสัปดาห์หน้าโดยอาโมริมเองได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่เอริกเทนฮากที่ถูกปลดหลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยกุนซือผีแดงเดินทางถึงสโมสรตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกุนซือหนุ่มยังคงไม่ได้เริ่มคุมทีมซ้อมนะฮะเพราะว่ายังต้องรอเอกสารวีซ่าให้เรียบร้อยอย่างเป็นทางการจึงจะเริ่มงานได้และช่วงเวลานี้นักเตะเองนั้นในทีมหลายคนก็เดินทางไปเข้าแคมป์เตรียมที่จะลงเล่นให้กับทางทีมชาติในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาอาโมริมเดินทางไปที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อจะเยี่ยมชมนะฮะสนามแบบจุใจในทุกซอกทุกมุมรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์สโมสรเก็บรวบรวมถ้วยรางวัลในครั้งนี้เอาไว้มากมายเช่นเดียวกันนะ โดยเบนจาคอบนักข่าวอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าอาโมริมนั้นน่าจะเริ่มคุมทีมกับปีศาจแดงลงซ้อมเป็นครั้งแรกในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ซึ่งวีซ่าการทำงานน่าจะเรียบร้อยในเวลาเดียวกันในครั้งนี้ก่อนที่ช่วงสัปดาห์ต่อไปจะได้คุมทีมนัดแรกในการไปเยือนอีฟสวิชทาวน์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทุกคนตื่นเต้นกับการมาถึงของเขานะฮะก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีและก็พาแมนยูไปสู่จุดนะครับผมสูงสุดให้จงได้เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับอาจเรื่องไงวินราเลอามาสดาวรุ่งของผีแดงนะ โดยการนี้สื่ออังกฤษเปิดเผยนะว่าแอสตันวิลล่าเองนั้นติดตามสถานการณ์ของแฮร์รี่อามาสดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบต่อเนื่องในขณะนี้ โดยแบ็กซ้ายในวัย สิบเจ็ด ปีได้โอกาสในการแสดงผลงานในช่วง pre-season ซึ่งแฟนบอลของแมนยูหลายรายเองก็ตั้งความหวังกับดาวรุ่งรายนี้และก็ส่งสัญญาณไปยังสโมสรให้มอบโอกาสแก่นักเตะในครั้งนี้ล่าสุดนั้นทีมทอล์กเปิดเผยบอกว่าทางด้านของปีศาจแดงเองนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะโดนอาร์เซนอลวิลล่านะฮะผมฉกตัวอามาสหลังจากที่สิงห์ผงาดติดตามสถานการณ์และก็ฟอร์มการเล่นของแบ็กซ้ายวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้แบบต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าฝ่ายสรรหานักเตะ ของวิลล่าเองนั้นก็ประทับใจนะฮะผลงานส่วนตัวของอามาสแถมยังยกระดับให้กับเป็นนักเตะที่สโมสรอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมเพื่ออนาคตในอนาคตในครั้งนี้ โดยการดังกล่าวทำให้แฟนพีแฟนบอลผีแดงเองนั้นไม่ติดใจเพราะว่าไม่ต้องการจะเสียเพชรเป็นงามให้กับคู่แข่งในครั้งนี้ซึ่งหลังจากนี้ไปก็อยู่ที่บริเวณอาโมริมแล้วว่าจะมอบโอกาสนี้ให้กับอามาสได้ขึ้นนะฮะสู่ทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้หรือไม่ ทางด้านของอามาสมีสัญญาร่วมกับทางด้านของแมนยูนะฮะ จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมพร้อมที่จะจับแรชฟอร์ดยืนเป็นหน้าเป้านะ โดยการนี้สื่ออังกฤษเปิดเผยบอกว่าบรูเบนอาโมริมเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นพร้อมจะจับมาคัสแรชฟอร์ดลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้าในครั้งนี้โดยอโมริมเพิ่งจะเดินทางไปยังประเทศอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นเข้ามารับไม้ต่อจากทางด้านของเอริกเทนฮากที่โดนปลดไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงรุชฟานนิโตรอยซึ่งทำหน้าที่รักษาการเทรนเนอร์ตลอดสี่เกมที่ผ่านมาล่าสุดทางกิฟมีสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยบอกว่าอาโมริมเนี่ยมีแผนการในการจับแรชฟอร์ดลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในระบบ สาม สี่ สาม โดยหวังจะให้แนวรุกอังกฤษนะฮะสร้างผลงานที่ดีให้กับทางทีมในครั้งนี้โดยกระแสข่าวในการเล่นระบบ สาม สี่ สาม แรงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่อาโมริมเปิดเผยว่าคงจะไม่เปลี่ยนรูปแบบหรือว่าระบบการเล่นของตนเองและก็พร้อมดำเนินการตามรูปแบบที่เขาถนัดเป็นหลักในครั้งนี้แม้ตอนนี้ผีแดงเองมีทั้งวราสุทารุนและก็โจชัวโซซีเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ว่าสื่อรายงานดังกล่าวเชื่อว่าอาโมริมเองนั้นก็พร้อมจะทุ่มแรชฟอร์ดเข้าไปเป็นตัวเลือกอีกคนในครั้งนี้เช่นกันนะโดยกรณีนี้ยังต้องรอดูความชัดเจนกันอีกครั้งโดยมีการรายงานระบุเลยนะว่าอาโมริมนั้นเตรียมที่จะพาทีมลงซ้อมหนแรกในวันจันทร์หน้าหรือว่าเป็นช่วงเดียวกับที่ทางด้านทางทางจะอนุมัติวีซ่าการทำงานของเทรนเนอร์โปรตุเกสในครั้งนี้จนถึงปัจจุบันในครั้งนี้ ก็เป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรทางด้านของแบรดฟอร์ดนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงยังไม่จบเมื่อทางด้านของสคาโรนีเปิดใจประเด็นมาร์ติเนสถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาในครั้งนี้นะโดยทางด้านของมาร์ติเนสเนี่ยพลาดช่วยทีมอาร์เจนตินาในเกมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะฮะรอบอาทั้งสองนัดนี้เหตุเป็นเพราะปัญหาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นซึ่งนักเตะตัดสินใจถอนตัวไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งเรโอเนล สคาโรนีกุนซือของทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บที่หลังของอิกซาอาริซันโดมาร์ติเนสกองหลังของแมนยูเนี่ยเกิดกำเริบขึ้นเป็นเหตุให้จำเป็นจะต้องถอนตัวจากทีมไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้โดยเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการถอนตัวของทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ของมาร์ติเนส สคาโรนีก็ได้กล่าวว่าเราไม่คาดคิดเหมือนกันนะว่าลิซันโดจะเจอปัญหาแบบนี้เราเห็นเขาได้รับอาการบาดเจ็บ ที่หลังของเขาแต่ดูเหมือนว่าเขาเองนั้นจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ปวดเท่านั้นแต่เมื่อเขามาถึงที่นี่ที่แคมป์ทีมชาติในครั้งนี้เขามีอาการปวดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเขาเข้ารับการตรวจและก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ฟิตพอที่จะอยู่ในทีมในครั้งนี้ทั้งนี้กองหลังในวัยหกปีรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมลีกที่แมนยูเปิดบ้านไล่ยำใหญ่ใส่เลสเตอร์ไป สามต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่เขาก็อยู่ในสนามจนจบเกมโดยที่ไม่ได้โดนเปลี่ยนตัวออกไปสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินานั้นมีคิวลงเตะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กับปารากวัยและก็เปรูเช้าวันที่ สิบห้า และก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ พฤศจิกายนในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีและก็ เจ็ดนาฬิกาตามลำดับในครั้งนี้ตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าอืมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรทางด้านของอ่าลิซันโดมาร์ติเนส เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอึ้งกันทั้งบางเมื่ออโมริมเตรียมที่จะขายสตาร์แมนยูทั้งที่มีส่วนร่วมกับเจ็ดประตูเลยนะโดยบริเวณอาโมริมนะครับผมงานนี้มาแปลกนะฮะเป็นกุนซือแมนยูที่ตกเป็นข่าวเตรียมที่จะขายสตาร์ดังของปีศาจแดงทั้งที่มีส่วนร่วมกับเจ็ดประตูในฤดูกาลนี้ โดยกันนี้ทางด้านของอากิฟมีสปอร์ตรายงานข่าวเลยนะว่าโรเบนอาโมริมหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นพร้อมที่จะพิจารณาในการที่จะปล่อยคริสเตียนอีริกเซนกองกลางประสบการณ์สูงชาวเดนมาร์กออกจากทางด้านของชินโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับทางด้านของอีริกเซนในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ลงเล่นในกับทางด้านของแมนยูไปแล้วมากถึง สิบสาม นัดในฤดูกาลนี้และก็มีส่วนร่วมกับ เจ็ด ประตูแบ่งเป็น สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์รวมทุกรายการแต่ก็ไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในครั้งนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใดและเจ้าตัวเองนั้นก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยการรายงานล่าสุดระบุเลยนะว่าโรเบนอาโมริมเนี่ยต้องการจะใช้ขุมกำลังพลังหนุ่มมากกว่าผู้เล่นที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นจึงพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอจากอีริกเซนและก็มองถึงการปล่อยเขาออกจากทางทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ถึงนี้ดีกว่าจะรอเสียแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาขณะที่ตัวของอีริกเซนเองก็ออกมายอมรับเมื่อเร็วๆนี้ว่าทางด้านของสโมสรยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาในครั้งนี้แต่อย่างใดดังนั้นโอกาสในการย้ายทีมของเขานั้นมีสูงมากเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมก็ดูแล้วเนี่ยทางด้านของอีริกเซนนะฮะอาจจะหลุดปิวก็ได้กับทางด้านของยุคสมัยของรูเบนอาโมริมเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันกับการทำงานของเขาใครจะอยู่และใครจะไปและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ